เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของชายผู้หนึ่งซึ่งมีความเจ้าชู้มากมายเหลือเกิน แม้ว่าเขาจะมีลูกและภรรยาที่งามพร้อมซื่อสัตย์ต่อเขาอยู่แล้วก็ตาม ภรรยาได้ร้องขอให้เขาหยุดความเจ้าชู้นั้นเสียทว่าเขากลับตอบแทนนางด้วยการทำร้ายร่างกายและจิตใจของนางให้บอบช้ำอยู่เสมอ ส่วนลูกชายที่กำลังเติบโตเป็นหนุ่มนั้นก็คอยปกป้องแม่ของตน บางครั้งก็ถึงขั้นโต้เถียงกับบิดาเป็นเหตุให้เขาถูกบิดาทำร้ายไปด้วย แล้ววันหนึ่ง ชายเจ้าชู้ผู้นี้ก็ได้ไปพบเจอและตกหลุมรักกับหญิงงามนางหนึ่ง ทว่าหญิงนั้นก็ได้มีสามีอยู่แล้ว นางพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพบเจอชายเจ้าชู้ ชายเจ้าชู้ก็ยังตามติดหญิงผู้นั้นอยู่เรื่อย จนนางเกิดความรำคาญใจ และก็กลัวว่าสามีของนางจะไม่พอใจเข้า นางจึงคิดหาหนทางที่จะตัดชายเจ้าชู้ออกไปเสียให้พ้นๆ แต่นางก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ส่วนชายเจ้าชู้เขาก็ยังคงตบตีภรรยาของตนอยู่แทบทุกวัน ด้วยเหตุที่ว่ารู้สึกเหนื่อยหน่ายกับภรรยาผู้นี้เหลือเกิน จะทอดทิ้งก็กลัวว่าพ่อแม่ของฝ่ายภรรยาจะมองตนเป็นคนไม่ดี เขาจึงใช้วิธีทำร้ายร่างกายและสภาพจิตใจของนางให้ย่ำแย่ เพื่อให้ภรรยานั้นทนไม่ได้และหนีไปเอง ครั้นหลังจากที่ทุบตีภรรยาจนพอใจแล้ว เขาก็เดินลงเรือนไปยังคอกวัวเพื่อสุมไฟ ฝ่ายลูกชายก็มองตามด้วยสายตาอันซ่อนไว้ซึ่งความรู้สึกคับแค้น เขาไม่เข้าใจเลย เหตุใดกันหนา พ่อของเขาถึงได้โหดร้ายต่อแม่ของเขาเช่นนี้
เจ้าวัวโง่จะร้องอะไรนักหนา ประเดี๋ยวเถอะมึง
เสียงก่นด่าของชายเจ้าชู้ดังขึ้นมา หลังจากที่วัวของเขาพากันร้องระงม ขณะนั้นบุตรชายของเขาก็ได้ขึ้นไปบนเรือนเพื่อไปปลอบใจแม่ของตน ในรุ่งเช้าของวันต่อมา ชายเจ้าชู้ก็ได้แบกจอบออกไปจากบ้าน พร้อมกับลูกชายของตนเพื่อที่จะไปดูนา ครั้นเสร็จแล้วเขาก็สั่งให้ลูกชายรีบกลับบ้านไป ซึ่งลูกชายก็ยอมทำตามแต่โดยดี เพราะเห็นว่าฟ้าเริ่มยามค่ำแล้ว ขณะนั้น บุตรชายของชายเจ้าชู้ได้เดินผ่านหญิงผู้หนึ่ง ซึ่งนางก็คือหญิงที่ชายเจ้าชู้พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ด้วย แต่เพราะรู้นิสัยและกมลสันดานของผู้เป็นพ่อ เขาจึงทำทีไม่ใส่ใจอะไรนัก กลับมาแล้วหรือ แล้วพ่อของเจ้าเล่า ใหญ่จึงไม่กลับมาพร้อมกัน ในขณะที่กำลังก้าวขึ้นบันได แม่ของหนุ่มน้อยก็พลันเอ่ยถามขึ้น ก่อนที่เขาจะตอบออกไปด้วยเสียงที่เรียบนิ่งว่า
แม่ ท่านจะสนใจใยดีสามีของท่านไปด้วยเหตุอันใดกัน หากเขาไม่กลับมานั่นก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วไม่ใช่หรืออย่างไร
ครั้นพูดจบเขาก็เดินขึ้นบันไดไป แล้วก็เดินผ่านผู้เป็นแม่ไป ซึ่งแม่ของเขาก็ได้แต่มองเขาด้วยความสงสัยเท่านั้น เมื่อย่ำหัวค่ำแล้วทว่าสามีผู้แสนเจ้าชู้ก็ยังไม่ยอมกลับเข้าบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นหญิงผู้เป็นภรรยาก็หาได้กังวลใจอะไรไม่ และขณะนั้นเสียงเขียดเสียงอึ่งอ่าง รวมทั้งแมลงทั้งหลายก็พากันส่งเสียงร้องเพื่อแข่งกันว่าผู้ใดจะร้องได้ดังกว่ากัน หญิงผู้เป็นภรรยานอนหลับอย่างสบายใจ โดยมีลูกชายนอนอยู่อีกฟากของฝากั้นบ้าน ภายในใจของนางก็พลางคิดไปว่า สามีของนางก็คงจะไปหาความสุขในที่อื่น หรือไม่ก็อาจจะติดใจที่นั่น จนไม่อาจเปลี่ยนใจกลับมาแล้วก็เป็นได้ ครั้นรุ่งเช้าชายเจ้าชู้ก็ไม่ได้กลับมา สองแม่ลูกก็ใช่ว่าจะรอ เพราะเหมือนทั้งสองจะรู้อยู่แล้ว ว่าผู้เป็นสามีและพ่อนั้นจะไม่กลับมา ด้วยเหตุที่ว่าหลงหญิงอื่นจนลืมภรรยาและลูกไปเสียสิ้น วันนี้แม่จะไปนากับเจ้า รอแม่สักประเดี๋ยวก่อนนะ ขอแม่ได้ห่อข้าวก่อน ลูกชายก็พยักหน้าและยิ้มให้ผู้เป็นแม่ ในตอนนี้เขารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ เสียยิ่งกว่าตอนที่มีพ่อของเขาอยู่ด้วยเสียอีก ในขณะนั้นเองก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งมาที่บ้านของสองแม่ลูก พร้อมทั้งตะโกนขึ้นไปบนบ้านว่า
พี่สาวพี่อยู่บ้านหรือไม่ รีบไปดูสามีของท่านที่ทุ่งนาเร็ว
ชายเจ้าชู้นั้นเขาหาได้ไปกับหญิงอื่นใดไม่ เพราะว่าตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังนอนไร้ลมหายใจอยู่บนคันนา ใบหน้านั้นซีดเผือด ราวกับว่าไม่มีสีเลือดให้มาหล่อเลี้ยง พร้อมกันนั้น บนศีรษะของเขาก็มีแผลขนาดใหญ่ คล้ายว่าจะถูกอะไรบางอย่างทุบเข้าให้ และก็นับว่าเป็นโชคดีของชายเจ้าชู้ที่มีคนไปพบร่างของเขาอย่างเร็ววันมิได้ให้ร่างกายของเขาได้เน่าเปื่อยไปก่อน ภรรยาได้นำร่างอันไร้วิญญาณของชายเจ้าชู้มาจัดพิธีศพตามประเพณี แม้ว่าอีกฝ่ายจะเคยทำร้ายให้นางต้องเจ็บช้ำทั้งทางกายและจิตใจก็ตาม แต่ขึ้นชื่อว่าสามี อย่างไรเสียนางก็ต้องทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด
ตายได้อย่างไร มีผู้ใดแอบฆ่าหรือเปล่า ก็คงจะเป็นสามีของเหล่าบรรดาหญิงสาวที่เจ้าตัวไปติดพันนั่นแหละนะ เห็นว่าเจ้าชู้นักนี่
เมื่อมีคนตอบเช่นนี้ จึงมีคนพูดเสริมให้เกิดไฟลามอีกว่า
ถ้าเช่นนั้นก็สมควรแล้วล่ะ
ฝ่ายภรรยาและลูกชายของชายเจ้าชู้ก็ได้แต่ฟัง หาได้แสดงความคิดเห็นอะไรไม่ เพราะสิ่งที่ชาวบ้านได้บอกกล่าวออกมานั้นล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทั้งสิ้น ส่วนหญิงงามที่ชายเจ้าชู้หลงไหลนั้น นับตั้งแต่วันที่นางออกไปเจอชายเจ้าชู้ที่ทุ่งนาในวันนั้น นางก็มีท่าทีเหม่อลอย จนสามีของนางเริ่มเกิดความสงสัย และก็ได้ตัดสินใจถามออกไปว่า
น้องเอ๋ย พี่เห็นหน้าเจ้ามันเต็มไปด้วยความกังวลใจ หากมีเรื่องทุกข์ร้อนน้องก็จงบอกพี่มาเถอะ เราจะได้ช่วยกันแก้ไข
ยิ่งนางได้ยินสามีพูดกับนางเช่นนี้ นางก็ยิ่งรู้สึกหวาดหวั่นจนต้องร้องไห้ออกมา เมื่อเป็นเช่นนั้น สามีของนางก็ยิ่งนึกสงสัย เขาได้แอบตามดูภรรยาไม่ว่านางจะไปที่ใด เขาก็จะตามไปด้วย มีหลายคนนักที่คิดว่าภรรยาของชายเจ้าชู้เป็นคนลงมือฆ่าสามีของตน เพราะอาจจะโกรธแค้นที่ถูกกระทำย่ำยีจากสามี ทว่าในความเป็นจริงแล้ว แม้นางจะรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำอันเลวร้ายของสามี แต่นางก็หาเคยคิดฆ่าแกล้งสามีของตนไม่ เด็กหนุ่มที่เห็นว่าแม่ถูกใส่ความเขาจึงเริ่มอธิบายว่า
แม่ของข้าหาได้มีนิสัยป่าเถื่อนเช่นนั้นไม่ ดังนั้นแล้วขอจงอย่าใส่ความแม่ของข้าอีกเลย
ทว่าถึงลูกชายจะพูดออกมาเช่นนั้น ชาวบ้านทั้งหลายแหล่ก็ยังคงสงสัยในตัวของภรรยาของชายเจ้าชู้อยู่ดี เมื่อเป็นเช่นนั้นหนุ่มน้อยจึงยืนอยู่หน้าโลงศพของผู้เป็นพ่อ พลางชี้นิ้วและเอ่ยออกมาว่า
ในเวลาที่ผ่านมาแม่ของข้าถูกย่ำยีจนปางตายมาโดยตลอด เหตุใดพวกท่านถึงไม่ด่าทอผู้ที่กระทำต่อนางบ้าง แต่นั่นเป็นพ่อของเจ้าไม่ใช่หรืออย่างไร
ชาวบ้านผู้หนึ่งได้ตอบกลับหนุ่มน้อยด้วยเหตุผลเพียงข้อเดียว ก่อนที่หนุ่มน้อยจะตอบกลับไปว่า
ท่านคิดว่าการที่ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นพ่อเป็นสามี แล้วเขาจะสามารถกระทำย่ำยีต่อภรรยา ต่อลูก และต่อหญิงอื่นอย่างไรก็ได้อย่างนั้นหรือ
คำพูดของหนุ่มน้อยหาได้มีผู้ใดสามารถหาเหตุผลมาลบล้างได้ไม่ ขณะเดียวกันนั้น หญิงงามก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้สามีฟังทั้งหมด สามีจึงเข้าใจแล้วว่าที่นางเหม่อลอยและหวาดระแวงนั้น เป็นเพราะการกระทำอันโง่เง่าของชายเจ้าชู้ที่ตายไป และหากย้อนเวลากลับไปในวันที่ชายเจ้าชู้ได้ตายในวันนั้น หญิงงามที่เขาหลงไหลได้ไปหาเขาถึงทุ่งนาเพื่อไกล่เกลี่ยและร้องขอ ไม่ให้เขามายุ่มย่ามกับตัวของนางอีก แต่แล้วก็หาได้เป็นดังที่ใจนางคิดไม่ เพราะชายเจ้าชู้นั้นได้กระทำความชั่วร้ายต่อร่างกายของนาง นางได้ร้องขอและพยายามวิ่งหนี ขณะนั้นชายเจ้าชู้ก็ได้วิ่งตาม และเผลอสะดุดขาตัวเองล้มลง เป็นผลให้ศีรษะของเขาไปกระแทกกับขอนไม้ขนาดเท่าขา จนเขาล้มลงและหมดสติไป แต่ด้วยเพราะว่าเขาเสียเลือดไปมาก อีกทั้งคืนนั้นฝนก็ตกหนัก จึงเป็นเหตุให้เขาตายในที่สุด เรื่องการตายของชายเจ้าชู้ก็ยังคงเป็นปริศนาให้ชวนสงสัยว่าผู้ใดกันที่ลงมือฆ่าชายเจ้าชู้ได้อย่างเลือดเย็นเช่นนี้ ไม่มีผู้ใดเลยที่จะคิดว่าการตายของชายเจ้าชู้เกิดจากความประมาทและผลกรรมของเขาเอง